สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับกำลังขับรถนะครับ เพื่อที่จะไปวัดขุนวินนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งใจมานานแล้วเป็น unseen อีกวัดหนึ่งนะครับ เราดูในรีวิวหลาย ๆ ที่เขาบอกว่าถนนที่ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะยาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าขึ้นไปเนี่ยจะยากแค่ไหน ระยะทางเนี่ยจากตัวเมืองเชียงรายก็มาที่อำเภอแม่วางนะครับ มาที่ขุนวิน ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะล่องแพกันนะครับ ตอนนี้ผมจะขับรถขึ้นไปที่วัดขุนวินนะครับ เขาบอกว่าเป็นวัดที่มีอายุยืนนานมากนะครับ เกือบพันปีร้อยปีก็ว่าได้นะครับ เป็นวัดที่อยู่ในขุนเขา ใครๆก็อยากจะเข้ามาดูเข้ามาชม เราแอบส่องดูหลาย ๆ ทริปที่เขาบอกมาเนี่ย เขาบอกว่าถนนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากซะทีเดียว แต่ความสวยงามแล้วก็ความเป็น unseen ที่เป็นไม้สักทองแล้วก็ศิลปะเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนที่เข้ามาเยือนเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย มันจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปวัดหลวงขุนวินนะครับ ตามประวัติเนี่ยเท่าที่จำได้นะครับ มันก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีการค้นพบนะครับ แล้วก็มีทางพระผู้ใหญ่นะครับ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ของสันปะตองนะครับ ได้มาจัดการทำให้วัดเนี่ยบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับทำให้วัดดีขึ้น แต่ตอนนี้ผมคงจะไม่ไม่พูดถึงประวัติเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราเราขับรถมือเดียว แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทางที่ชันนะครับ เป็นทางที่หุบเหวนะครับ ก็ภาพอาจจะเคลื่อนไหวไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่เราอยากได้ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะครับ ว่าจริงๆแล้วเราเราเข้ามาดูเนี่ยเสี่ยงอยู่นะ แต่เผอิญเราเราอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ถนนนี่จะแคบมากนะครับ ถนนนี่จะแคบมากเวลารถสวนกันเนี่ยก็จะแบบอืมอยู่อยู่เหมือนกัน นี่เราขับรถคนเดียว เรามาดูกันว่า วันนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะเยอะแค่ไหนนะครับ ถนนก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมขอโฟกัสไปกับการขับรถก่อนนะครับ อันตรายเราเราขับรถมือเดียว แล้วก็มันเป็นแบบเนี้ยนะครับ แต่ก็ไม่ได้รีบอะไร เพราะว่าแยกจากถนนใหญ่เข้ามาเนี่ยประมาณแค่ไม่ถึงสองโล ก็ค่อยๆขับไปครับ เรามีเวลาเยอะ เราจะได้เห็นทิวทัศน์โดยรอบ หลายอย่างนะครับที่มันซ่อนตัวอยู่ในหุบ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เขา วินนะครับ เราจะเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถนนเริ่มแบบเริ่มชันละ แค่นี้ก่อนนะครับ